เป็นเกียรติให้ลูกให้เต้านะคะ บ่คือหมอลำดอก คือขี่เรามากกว่าซุมื้อเนี่ย พี่น้องนะคะแขกทั้งเหลือทั้งไก่ทั้งไก่นะคะคุณพ่อคุณแม่เอ่ยอายชายยิ่งสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้บรรยากาศอาจจะหนาวแน่จังน้อยนะคะตุ่มโอกันเด้อนะคะมื้อนี้อ่า เป็นงานแบบคือทุกปีอะค่ะพี่น้องที่ได้เฮ็ดบ้านมากอะเฮ็ดบุญต่อกันเพิ่นว่าประเพณีพ่อแม่เพิ่นบอกว่าทำบุญให้ทำสามปีให้มันครบเนาะค่ะเนาะก็เลยเป็นปีที่สองปกติสิเป็นปีที่สามแล้วล่ะแต่ว่าปีแรกปีแรกอัน <laughs> โมฆะ <laughs> มันเลยกำหนดจัดรอบสองนะคะก็เลยขออนุญาตมาเป็นปีที่สองนี่แทนนะคะเมื่อนี้ค่ะก็ขอบคุณทั้งก่อนอื่นก็ขอบคุณทั้งแม่ครัวนำนะคะสุกูสุคนนานาคุณพ่อคุณแม่สุกูสุคนเนาะที่ซอยงานทุกปีทุกปีนะคะโดยเฉพาะแม่เยลี่เด้อแม่เยลี่ห้ามให้เด้ออยู่ใส่ <laughs> แม่หนูแม่โสไปใส่เบิดละ อันแม่ครัวทั้งหลายนั่นอย่าเพิ่งให้เด้อสำหรับเจพิมพ์นี่เอาไว้ที่หลังกับเจอูนะคะ โอ้ยมาก่อนหมู่ละโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ละเจลี่โซไตล่างถ้วยค่ะ ความตอแหลให้ออกไปจากจากนี้ให้มีแต่ความดีความหักความแพงอยู่แบบนี้ตลอดไป ขอบพระคุณพี่ไม้ละกับน้องบาทนำนะคะและกับคุณแม่น้องบาทนำนะคะขอบพระคุณหลายๆ ถ้าว่ามีเวทีนี้ ก็คือสิบ่มีผู้นี้นะผู้นี้เป็นคนจ้างไงเด้อหมอลำบ่เป็นข่อย ขอบคุณพี่ไม้ค่ะขอบพระคุณ พี่ใหม่มากๆนะคะเจ้าของคลินิกโซวอนคลินิกความงามศัลยกรรมพัทยากลางพัทยานะคะขอบพระคุณหลายๆทุกๆธุรกิจที่ชี้แนะแต่สิพยายาม ถีบจากกองขึ้นให้มันหอดนะคะแต่ว่าตอนนี้หาเงินกินเหล้าก่อนเนาะผู้มักมวนกับอยู่ทางหน้ากับบ่อึดนะคะอ่ะฝากถึงอายแล้วก็น้องสิ บอกหยังกับพี่กับน้องฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลาน นะคะ บ่อยากอายเอาฝาก
ครับผมกับว่ามีเอียงลายครับผมกับ มีแต่ความหักแพงเอื่อยครับผมพร้อม support พี่สาวเสมอครับผม กับ เออกับมีได้หลายอย่างที่เขาอยู่น้ำกันมากอะ มัน จังไหนอ่ะมันบอกว่าถืออ่ะแต่ก็รักรักมากครับผม
ผู้ใดเป็นผู้ใดน้อคือบ่เคยเห็นแล้วแท้น้อหมอลำวงใดน้อ
ครับ
ขอบคุณคุณพ่อผู้นำหมู่บ้านนะคะขอบพระคุณพี่ขอบพระคุณน้องขอให้ลำลำเดินว่าสู้คู่สู้คนเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่า เปิดงานเลยกันแล้วกันเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ครับผมก็ดีใจขอบ